สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทักทายยามมื้อเช้าพร้อมกับอากาศที่ ชุ่มฉ่ำสายฝน เสียงฝนตกได้ดิพี่น้องแต่ว่าพี่น้อง เบิ่งโลดโลดว่าหันละเบิ่งละเบิ่ง ต้นบักฮวงดกดกอยู่นี่ กับกอกล้วยอยู่นี่ แล้วเบิ่งต้นแล้วเบิ่งอันกิ่งบักม่วง ลู่ล้มละเล่ละนาดมาเบิดต้นบักฮวงดกดกอยู่หันเรียบร้อยพี่น้องโคน ต้นกล้วยโคน ต้นกล้วยโคน ต้นบักฮวงโคน พุ่นอ่ะ จากอีหยังบุพังละเนละนาดเลยพุ่นอ่ะพี่น้องทางพุ่นก็ได้แล้วเบิ่งปลาบอนอันนั้นจะเป็นบอนหวานได้คิดว่า บอนหวานได้พูนอยู่ฝากกกบัก อยู่หลอกกกบักขามปลากล้วยปลาพุ่นไหมพี่น้องเห็นไหม เห็นบ่สังเกตเบิ่งนู่น นั่นใบบอนได้นั่น อยู่สวนกล้วยสวน ปลาบอนปลาบักฮวงเพิ่นเนี่ย มีหอดผักกฐินมีหอดอีหยังเพิ่นอีหลี่อยู่พุ่นพี่น้อง ฝนตกขวัญจิแจ้งเมื่อคืนนี่ ตี 4ตี 5นี่ล่ะเทิงลมเทิงฝนเทลงมา หักเรียบร้อยเธอเบิ่งบักฮวงบัดนี้เฮ็ดจั่งที่สิกินไหวเพิ่น สิซอยซื้อน้ำปลาปุ้ยเพิ่นอยู่ อันนี้ก็ เนี่ยบนต้มอันนี้บาดนี้พี่น้อง ต้มน้ำ ต้มมัน ใบ ล้างจืด ใบล้างจืด แล้วก็ตะไคร้ ใส่กัน สิเอาชงกาแฟพี่น้อง อันนี้อ่อน ตะไคร้ที่ไอ้แบบมาม่ามันเป็นตะไคร้หอมตัว เป็นตะไคร้หอม ตะไคร้หอมที่เขาไปเฮ็ดสมุนไพรไรยุงไรหยังอะนะ
ตะไคร้สีสีน้ำเงินน่ะโอ้สีอันเขากำ
มันเป็นตะไคร้หอมแต่ว่ามันเป็นใบไง เขาเอาใบ เขาตัดเอาแตะใบมันมา เป็นตะไคร้หอม เดี๋ยวบจะชงกาแฟบัดนี้พี่น้องสิได้กินกาแฟช่วงเช้าก่อน มื้อนี้สิไปยังไดมาจังได
ปิววันเลย
พายุฤดูร้อนพี่น้องพายุฤดูร้อนเข้า เอาแต่สีอีหยังว่าขอให้ตก ขอให้ตกพี่น้องมันฮ้อนแล้วมันฮ้อนซะเหลือเกินมันฮ้อนมันแห้งมันแล้งแห้งค่ะโพด ก็พากันเว้าอยู่ดอกว่าเมื่อวานนี่อากาศมันผิดปกติอยู่ช่วงแล้งๆ ช่วงแล้งๆอากาศผิดปกติคือมันครึ้มแล้วก็ เหมือนกินไอฝนน่ะแหมพี่น้องเหมือนกินไอฝน ยายฝนกับยายอ่อนพากันย่างไปตลาดเมื่อวานยามแลงแม่นบ่ ได้กินไอฝนนั่นล่ะ ก็มันแบบว่าฝนมันตกอยู่ไกลแล้วมัน กินฝนกินหยังมันมา แล้วบัดนี้ก็ด้วยความกดอากาศแม่นบ่ ตกทั่วตกให้ว่าเกือบทั่วไทยน่ะล่ะมื้อคืนนี่มื้อเช้านี่ วันนี้นะตอนนี้ก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีลิ้นมีสวดมาแห้งๆเป็นบางครั้ง ก็โอเคนะคะชุ่มฉ่ำสดชื่นขึ้น เมื่อคืนยายบนก็ลุกเข้าห้องน้ำสองรอบสามรอบก็สังเกต ปัดก่อนสิแกล้งดึกๆให้ว่าเทลงมาเทิงลมปลากล้วยปลาบักฮุงปลาปุ๋ย <laughs> บักฮุงต้นนั้นดกๆ พังเดี๋ยวสิ ขอซื้อน้ำเหล้าล่ะซอยแล้วเอามาไว้จะตำใส่ตู้เย็นไว้จะตำเอาพี่น้องว่าเป็นหมูฮุงแขกดำตำแซ่บอยู่ วันนี้มื้อนี้น่ะคือแพลนไว้ ว่าจะไปส่งของที่ไปรษณีย์ให้ลูกช่วง เที่ยงบ่ายๆจักหน่อยแล้วก็ จะไป เลาะน้ำห่างน้ำหยางเล่นเย็นๆแล้วก็สิเลยเข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมิว่าจะไป ดักรอหลาน หลานจะมาจากอิสราเอลลูกนางซานนั่นล่ะ ก็บ่รู้ว่าจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางไปบ่เพราะว่า ฝนมันแบบว่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดก็รอเบิ่งว่าใกล้ๆเที่ยงมันสิเป็นจังไหนนะตอนนี้ก็3 โมงแล้วเนาะแม่นบ่อ่อน3 โมงเช้าแล้วเด้ตอนนี้
3 โมงครึ่ง
3 โมงกว่าแล้ว ก็สิกินกาแฟก็สินึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดแนวกินก็สิอาบน้ำอาบในเตรียมตัวรอไว้ อากาศมันเปยออกก็สิ ไปหั่นน่ะพี่น้องก็สิไปส่งของให้ FC นำส่งหยังล่ะเพิ่นสั่งครีมเด้พี่น้อง เพิ่นสั่งครีมมาครีมที่ ยายบนใส่อยู่นี่นี่หน้าสดได้นี่พี่น้องนี่ตื่นขึ้นมานี่หน้ายังไม่ได้ล้างมันเป็นครีมสมุนไพรขมิ้น เฮอร์เบิล ใส่ดีอยู่พี่น้องบัดนี้ก็เลยพากันสั่งมาอีก สั่งมาแล้วพอดีว่า FC เพิ่นสนใจ เพิ่นก็เลยว่าให้สั่งให้นำ ก็เลยจะเอาไปส่งให้เพิ่นผู้ใดสนใจก็ผู้ใดอยากลองเอาไปใส่เบิ่งก็ ติดต่อยายบนมาเด้อเพราะว่ายายบนจะส่งไปให้ลูก อาจจะให้ลูก ขาย ให้เขาติดต่อกับทั้ง บริษัทของครีมเฮอร์เบิล เป็นครีมขมิ้นนะคะเป็นครีมสมุนไพรขมิ้นบ่แพ้คนดอกพี่น้องบ่แพ้ นี่ขนาดว่ายายบนหน้าบ่ล้างบ่หยังก็คือเป็นหน้าสดธรรมดานี่หญิงอ่อนนี่ หญิงอ่อนการันตีได้เลยว่า
ดีเบิ่งค่ะ
การันตีได้เลยว่าหน้าเพิ่นขาว
บ่ได้หน้าสดเด้อค่ะ
เนี่ยหน้าเขาตะกอนนี่
นี่หน้านี่ หน้าบ่ได้ใส่หยังนี่หน้าสดเลย
ตะกอนนี่แล้วสีหน้าเป็นกะแล้วก็เป็นฝ้าพร้อมไปอยู่เมืองนอกมาก็ยังเป็นกาเป็นฝ้าด้วยที่ว่าเฮาอายุหลายเนาะพี่น้องเนาะ ป่านนี้เราเอามาใส่เบิดซีตลับ 4ตลับภายใน1เดือนแล้วแบบว่ากับโปะหลายแน่จังน้อยนั่นแหละคืออยากเห็นผลไงพี่น้องแต่มันก็เห็นผลดีๆไม่มีการแพ้บ่แพ้เลยอันนี้บ่ได้โปรโมทอีหยังนะนี่อันนี้เฮามาใส่แล้วก็เลยมารีวิว
ไอ อันนี้นานี่มันเป็นร่องลึกนี่มันสิเด้งขึ้นเลยพี่น้องมันเด้งขึ้น
มันเด้งขึ้นมันเป็นหน้าเด้งพร้อมนี่พี่น้อง
มันสิเป็นคือเด็กหน่อยหนาเบิ่งเบิ่งเลยพี่น้องนี่ มองนี่เป็นร่องของยายอ่อนนี่เป็นร่องมองสิ มองห้อยมองร่องน้ำหมากนี่แทบสิบ่เห็นบ่มีเลย
ตื้นขึ้นมาเนาะ ตื้นขึ้นแล้วก็ที่ว่า
นี่ นี่บ่ได้แต่งหน้า
ร้อยตีนกาอยู่หน้าผากกระตึงขึ้นบ่เห็นเลยน่ะ
ยายอ่อนยายอ่อนบ่ได้แต่งหน้ายายอ่อนบ่ได้อีหยังเลยเพราะว่าสดล้วนๆพี่น้อง
หน้าเพิ่นไป
สดล้วนๆเลยนี่
อันนี้ขูดหน้าเนี่ยขูดอันนี้ดิ
อันนี้ขูดหน้า
แว่นตา
เว้นตามขูด
อันนั้นแว่นตา
สดล้วนๆเลยบ่ได้ทาแป้งบ่ได้ทาหยังเลยลิปสติกอีหยังก็บ่มีร่องน้ำหมากนี่เลิกคักนี่
เพิ่นน่ะล่องน้ำหมากล่องน้ำหมากกับร้อยตีนกาเพิ่นนี่หายเลยนี่
นี่มองนี่เป็นยนเลยนี่
เบิดเลยแต่ของยายบนนี่คือของยายบนหลายก็ของเล่าดิ หลายก็ของยายอ่อนเพราะว่ายายบนเฮ็ดงานหลายตากแดดตากไม้เนาะแล้วก็อายุเยอะกว่าความเครียดอาจจะเยอะกว่าด้วยนั่นแหละ
นี่
ก็ถือว่าโอเคแม่พี่น้องบ่แม่นว่ามารีวิวอีหยังดอก
บ่ได้ขายให้ไผลองเบิ่งเอาไปใช้
คือ เฮาเอามาลองเบิ่งแล้วบัดนี้เพื่อนๆสนใจหลายเพื่อนๆสนใจหลายบัดนี้ยายบนก็เลยสั่งมาหลายแล้วก็เลยจะเอาไปให้ลูกใส่ลองเบิ่งแล้วก็บัดนี้คันผู้ใดสนใจอยากใส่ลองนำกะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะยายบนยินดีจะแบ่งปันนะคะพี่น้องเนาะยินดีจะแบ่งปันเพราะว่ายายบนเป็นคน
อันนี้ใส่ด้วยตัวเจ้าของซะเกินจังเว้าได้
เพราะว่ายายบนเป็นคนที่บ่ หวงโน่นนี่นั่นอีหยังก็แล้วแต่คือถ้าผู้ใดสนใจถ้าตัวเองใช้แล้วได้ผลหรือมันดียายบนก็บอกต่อจังซี่นะพี่น้อง วันนี้ก็เลยว่ามันโอเคอยู่มันโอเคเลยล่ะในการที่ว่า เครื่องสำอาง มันเป็นสมุนไพรล่ะก็ไม่มีการไม่แพ้นะแม่พี่น้อง บ่แพ้บ่เสี่ยงต่อผิวเฮาหน้าเฮาอิหยังจะเสียจังซี่นะ ก็เลยว่าโอเคยายบนก็เลยว่า
มันบ่มีสารประหลอด
จะเอาไปให้ญาติๆทั้งบ้านใส่ ให้ลูกใส่แล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจ อยากจะลองเอาไปใส่เบิ่ง ด้วยที่ว่าหน้าเรามันมีกระมีจุดด่างดำจังเสียรอยตีนกาหลายร่องน้ำหมากลึกจังเสียพี่น้อง ยายบนก็มีนะแต่มันก็ตื้นขึ้นเห็นผลอีหลี เห็นผลคือว่า ก็เลยจะแบ่งปันนั่นแหละพี่น้องผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อสั่งได้ยายบนสิให้ลูกสาวเป็นคนจัดส่งให้จะให้เขาติดต่อไปทางบริษัทแล้วก็ เอามาจำหน่ายเพื่อจะได้ค่าคอมมิชชั่นบ้างอหย่างสินะเล็กๆน้อยๆของบ่แพงราคาแค่100 กว่าบาทเองพี่น้อง ราคาแค่100 กว่าบาท100นิดๆกับ มันโอเคอยู่ สอบถามเข้ามาโลดมื้อนี้กานี่ละตามที่แพนเอาไว้ถ้าท้องฟ้าเปิดมันเบยฟ้าฝนบ่ตกกะสิช่วงบ่ายๆแน่กะสิออกไปธุระแล้วกะสิเลยไปสนามบิน ไปหับหลานน่ะละไปเบิ่งหลานน่ะละว่าเป็นจังไดมันมาจังไดมันไปจังไดอันที่บอกให้ฟังว่ามันมีปัญหาเรื่อง การไปอยู่อิสราเอลนั่นล่ะบินมาแล้วเมื่อคืนเขาส่งตัวกลับมา ออกจากประเทศเขาบินตรงเขาซื้อตั๋วเครื่องบินบินตรงให้เลย ว่าออก เครื่องออกตีหนึ่งเอ้ยเที่ยงคืนที่สนามบินประเทศเขาอิสราเอล เราก็จะ มาลงเครื่องลงที่สุวรรณภูมิ4 โมงแลงว่าซั่น4 โมงแลง ยายบลก็สิเลยสิไปลัดเบิงหลานพี่น้อง ก็ติดตามนั่นมื้อนี้อากาศโอเคสดชื่นนะคะพี่น้อง หลังจากที่เราไม่ได้ สัมผัสบรรยากาศนี่มาโดนแล้วพี่น้องโดนมากๆเลย หลังจากที่ยายบลตั้งแต่ยายบลออกจากบ้านมาก็จะมีตอนที่ว่ายายบลไปอยู่ที่ โคราชเนาะอยู่โคราชก่อนที่สิเข้ามากรุงเทพ ฝนตก อยู่มือหนึ่งมือสองลิ่นนั่นล่ะ วันนี้ก็เต้านั้นมาก็บ่ได้ตกอีกเลย วันนี้ทั้งบ้าน ยายบลเบิ่งคลิปเบิ่งเขาเจ้าลงเลี้ยวเขาเจ้าลงเฟซ ว่าอยู่บ้านก็ตกมื้อนี้ตกชุ่มฉ่ำแล้วพี่น้อง เราเบิ่งมื้ออื่นมื้อเฮ้ยมื้ออื่น มื้อแลงบ่แน่ดอกอาจจะย่างไปย่างตลาดแลงอาจจะไปหาเบิ่งอึ่งแม่ไข่มาต้มว่าซั่นมันแม่นบ่ มื้อนี้วันพระซั่นตัวละ <laughs> เขาอีมีมาขายบ่ฝนหัวก็ตกอาจจะมีเด้อพี่น้องเพราะว่าอัน ยายบลมาจากลองกินบ่ได้กินบ่ได้กินต้มอึ่งนี่ว่ามันลืมรสชาติแล้วล่ะตั้งแต่น้อยเฒ่าจนใหญ่แล้วปานนี้ เป็น มันสิ20 30 ปีเลยที่บ่ได้กิน กินแต่น้อยเท่าปานนี้พี่น้องมาหญิงก่อน เอา นี่พี่น้องกินกาแฟอาหารเช้า พายสับปะรด เอาของไปส่งให้ FC แล้วก็จะเอาครีมเอาน้ำหอม ขนมส่งไปให้หลาน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปธุระนั่นแหละ อากาศดีมื้อนี้อากาศดีแล้วพี่น้อง บ่ได้สัมผัสบรรยากาศสิโดนแล้ว มื้อนี้นึ่งข้าว ก็จิ อันยังกินเหรอเฮ้ยยิงก่อน ทอด ปลาสมเนาะ ทอดปลาสมขั่วแมงเนาะ มันสิบูดมันสิเน่า ทอดปลาสมขั่วแมงนั่นล่ะ กินมื้อนี้นั่นล่ะพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมารายงานบรรยากาศในช่วงเช้ามื้อนี้ ฝนตกเรียบร้อย สดชื่นสดชื่นสดชื่น บ้านหมู่เจ้าตกบ่รายงานในเด้อพี่น้องเด้อ